ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่องประภาสมะพร้าวบอนไซเหมือนเดิมนะครับ วันนี้สิมาเบิ่งกรีดกันยาวๆเลยครับ สะสมไว้หลายมือครับกรีดกันยาวๆเลย 4-5 ต้นรวดเลยครับ เพื่อเป็นแนวทางกับผู้เพิ่นกำลังมีแรงผลักดันอยากเฮ็ดครับ ก็สามารถสิเฮ็ดได้ตามถูกต้องครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับ ผมบ่ได้กรีดเป็นแฉกไว้แบบนี้ครับ แต่ค่อนข้างจะยากหน่อยตอนนี้ตัวที่หุ่มและรัดลำต้น ยาวหอนี้แล้วเด้ครับ ยาวหอนี้แล้ว ผมจะมากรีดออกทำความสะอาดออกครับ คือเก่าครับ มีดครับคม เป็นหลักครับผม เริ่มกันเลยเนาะ ถ้าที่ให้ดีก็ต้องพาก่อนครับพาย่างของสิครับนี่ พาต้องระวังครับเลยอย่าให้เลยครับ คันเอามีดลงอย่างสีอยากเลยครับ ครับ หงายมีดจังสี ได้ครับโอเคครับ แข็งมากเลยครับ คิดว่าลำต้นเขาที่แท่งสู่ขึ้นไหวบ่ไหวครับ แข็งอีหลีครับ ขนาดมือยังว่าเลยนี่พอเขางาออกแบบนี้เขาค่อยใส่มีดกรีดออกครับนี่ เขางาออกจังสีครับนี่ เขาก็ใส่มีดกรีดตามเลย ความ เสี่ยงก็สิได้ลดลงครับ นี่ครับ จังสีเลยเห็นเลย หนึ่งสั้นครับนี่เพิ่งกรีดครั้งแรกครับตอนนี้เพิ่งกรีดครั้งแรกครับ เพิ่งกรีดครั้งแรกเลย เพิ่งกรีดครั้งแรกครับ ตั้งแต่เพาะช่ำมาเพิ่งได้กรีดต้นนี้ ตัวนี้คือกันครับตัวนี้พาออกไปเลย พาแล้วก็ มาฉีกออก จะง่ายต่อการกรีดครับ นี่ครับ นี่ พาไปเลยครับแบบนี้ครับ ต้องง่ายต่อการกรีดครับ ยอมรับว่าแข็งอีหลีครับ พอเขาผ่าพอเขาฉีกเป็นแบบเพเยอะแบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็ง่ายมองเห็นสะดวกบ่เสี่ยงหลาย เอาตามถนัดครับสิไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับแต่ผมถนัดขวาผมต้อง มีดผมต้องแล่นมาทางขวาอย่างเดียวครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ ตัวสำคัญ ขั้นตอนสุดท้ายตัวสำคัญ พอกรีดออกแล้วเขาสิกรีดมาระดับหนึ่งประมาณส่ำนี้ครับ กรีดมาสุดบ่ได้ครับอ่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลำต้นก็สิ บ่พับลงก็งอขึ้นจนติดอันนี้ครับติดกะลาตัวเอง เหลือไว้ส่ำนี้มันจะได้ขึ้นมาประมาณเขาจะได้ทำงานง่ายครั้งต่อไปครับ จังสี่เลยครับตัวนี้ จังสี่เลย พอ เอาไว้ก่อน ฉีกได้ฉีกครับ บ่อยากให้ใส่มีดหลายครับ คันใส่มีดความเสี่ยง ก็ตามมาครับใส่มีดหลาย เสี่ยงที่ไปโดนภายในก็ตามมาอีกครับ เนี่ยฉีกออกแบบนี้ครับ ฉีกออกแบบนี้แล้ว พาให้เป็นบางๆไว้ อย่าให้แข็งได้แข็งได้ ยังมีการรัดโตได้อยู่จงโค่น เยื่อในอีกนิดหนึ่งสั้นหนึ่งครับนิดเดียว พาไว้ครับ พาไว้เลยครับ นี่ผมดึงออกมาแล้วครับด้านข้างครับตัวที่ผมพาเมื่อกี้ ออกได้เลยครับตัวนี้ผมมีแนวรัดเลยครับ ตัวนี้ผมมีแนวรัดเดี๋ยวผมมาออกไปแล้วข้างล่างผมก็ออกไปแล้ว ตัวนี้คือออนหลาย ผมฉีกมาไว้แค่นี้ ต่อไปผมก็จะมา เขียงออกแบบนี้เลยครับนี่เขียงรอบๆนี่ ต่อไปผมก็จะมาเขียงออกรอบๆนี่ แต่ตัวนี้มือนี้ผมจะว่าท่านออกผมจะไว้สีก่อนครับ เอาไว้ให้เขาประคองยอดครับ อ่ะสำหรับตอนนี้โอเคครับผม มาเบิงต้นนี้ครับโอ้โหผ้ากันแตกใบแตก สนั่นพันพื้นเลยครับ ว่าท่านเท่าใดเลยออกมาถึงร่วมแล้วนับแล้วได้5 ใบครับ5 ใบ แค่พึ่งโผล่มาน้อยเดียวได้หาใบต้นนี้สิบ่มีการเขียงครับ ดูสิครับออกมาสวยงามแห้ง ผมว่าท่านเอาเปลือกออกเลยผมไว้ก่อน กาว่าสักระยะหนึ่งที่ว่าพร้อมกับไอ้ รากแท่งผมก็จะมาเอาเปลือกออกแล้วก็คัดเคลือบเงา มื้อนี้ ผมก็อยากให้มาเบิ่งความสวยงามของเขาแตกครับ แตกได้ดีดีครับ เดี๋ยวผมสิมากรีดเปิดยอดซื้อครับยอดตัวนี้รัดแล้วครับนี่ รัดแล้ว ผมจะกรีดเปิดยอดซื้อพอเปิดอีกปุ๊บใบอีกใบนึงก็จะตามมาเลยครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับผม นี่ครับ ทางในครับนี่ครับ ดี เลย กรีดลงให้จำโคตรเลยครับ นี่ครับ พอจำโคตรแล้วโทษเด้อบ่เห็นอาจจะบ่เห็น เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทางหนึ่ง ผมเอาออกแล้วเดี๋ยวจะให้ผมออกแล้วผมก็จะเบิ่งเพราะว่ามันสั่นเพราะว่ามันจะเห็นพร้อมกันเลยก็บ่น่าบ่ได้ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ต้องตัดออกครับ ตัดออกหันมีดออกไปข้างนอกคือเก่าคือเดิมครับ เอามีดเข้าในก็เรียบเดี๋ยวเลยเรียบร้อยเลยในตัวนั้น นี่ครับตัวนี้มันมีอย่างหลายครับเพราะว่าเขา ฝ่าออกใบแห้งแล้วก็ลาดยอดตรงนี้ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะออกมาทางนี้ก็เหลืออีกยอดตัวนึงข้างในครับเห็นแล้วครับนี่โผล่แล้วครับ โผล่แล้ว ลูกนี้ก็มีซ้ำนี่ครับเพื่อนๆออกมาได้สวยมากเป็นพุ่มเลย พุ่มเงินพุ่มทองเลยสีทองครับผมตัวนี้สีทองครับ สีทอง อ่ะโอเคผ่านไป2ต้นครับ นี่เลยครับต้นหนึ่งคือการสีทองครับ อันนี้รัดหลายครับรัดหลาย รัดหลายแห้งนี่ บ่มีมื้อนี้สิบ่เขียงหยังกินอย่างเดียวครับเปิดยอดครับ เปิดยอดอย่างเดียวครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ เปิดออกแบบนี้เลย บ่ค่อยเห็นเนาะ มันเตี้ย เออ นี่ เปิดออกแบบนี้เลยครับนี่ เนี่ย ที่หุ้มรัดอยู่ที่เมื่อกี้ มันรัดสุดสูงเลย ผมเปิดออกแล้ว ตัวนี้เลยครับนี่ เปิดแล้วก็ตัดออกได้ก็ตัดครับ ตัดบ่ได้ก็เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันบ่มีผลต่อการรัดอยู่แล้วตอนนี้ นี่ ตอนนี้บ่มีหยังหลายครับ เรียบร้อยครับ ใบฟ้าวออก อันนี้ปาล์มครับ ปาล์ม ปาล์ม แต่ว่าก็อันนี้ก็บ่แม่นหน่วยเขาดอก ผมก็มาดัดแปลงใส่เอา แล้วก็เราเอาเลี้ยงไว้ซื่อ เบิ่งสวยงามนิดหน่อยครับ ปาล์ม ก็กรีดคือกันครับ เขาก็โคโคนัทกรีดคือกันครับ นี่ กรีดเขาคือกัน ที่จริงถ้าผมบ่กรีดแล้วสิสูงเลยเด้ แต่ผมบ่กรีดสูงขึ้นไปแล้ว แต่นี่ผมกรีดไว้ก็เลยออกอยู่เป็นพุ่มอย่างนี้ เป็นพุ่มจังซี่ครับ มันจะไม่กรีดนำเขาคือกันครับ พอกรีดออกปุ๊บ สิเป็นลักษณะที่เลยครับ เดี๋ยวเห็นเนาะ นี่ครับ บ่มี บ่สูงไปไสบ่ได้บาดนี้ สูงไปไสบ่ได้ มีแต่จะบานออกอย่างเดียว แล้วก็บ่สามารถจะสูงไปได้ เพราะบ่มีตัวบีบตัวประคองให้ อันนี้เป็นกว้างที่แล้วครับ มันก็จะตัดเลย ตัดได้ เอาตัดบ่ได้ก็เอาไว้นี้ เพราะว่ามันเสี่ยง นี่ครับ พอผมกรีดปุ๊บ เขาก็จะหลุดออกมาเลย จากที่ห่ออยู่เมื่อกี้หลุดออกมาแล้ว เห็นเลยครับ ตรงไหนครับ อ่ะ นี่แหละเนาะ เพื่อนๆ ฝากเบิ่งได้เอาไปเป็นแนวทางเด้อ สนับสนุนให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ เพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ